ล้างรถหยอดเหรียญรถตู้คันใหญ่ๆจะใช้เงินกี่บาทผมแลกเหรียญไปแล้วเพียบเลยตอนนี้ 7:31 นาทีเริ่มที่10 บาทก่อนนะฉีดน้ำ เมื่อกี้หยอดไป10 บาทฉีดน้ำแรงดันสูงได้รอบคันนะแล้วก็เหลืออีก2 บาทฉีดโฟมไปแต่ว่ามันไม่พอรอบคัน เดี๋ยวลองหยอดอีก5 บาท ตอนนี้ 7:39 นาทีเดี๋ยวจะเริ่มถูรอบคันละ นี้ 7:48 ฉีดล้างโฟมออก จะหยอดอีก10 บาท10 บาทฉีดล้างโฟมออกไม่พอเดี๋ยวเติมไปอีก5 บาท ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเช็ดแห้งเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังว่าผมใช้เงินไปทั้งหมดกี่บาท 7:56 นาทีเดี๋ยวมาเริ่มเช็ดแห้งกัน เสร็จแล้วตอนนี้เวลา 8:07 นาที เช็ดแห้งรถตู้ทั้งคันเสร็จแล้วเรียบร้อยมาสรุปให้ฟังว่า ใช้เงินไปกี่บาทแล้วก็ใช้เวลาทั้งหมดไปเท่าไหร่ รวมเงินทั้งสิ้นล้างรถเสร็จ30 บาทเท่านั้นทุกคน แค่30 บาทก็ถือว่าประหยัดดีนะ30 บาทประหยัดสถานที่ประหยัดเงินแล้วก็ประหยัดเวลาผมใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการล้างรถตู้ทั้งคันก็เป็นทางเลือกที่ดีนะได้ออกกำลังกายด้วยสำหรับคนที่เวลาเขาเนี่ยเป็นเงินเป็นทองไปหมดเข้าคาแคร์ก็เป็นทางเลือกที่ดีเพราะว่าครึ่งชั่วโมงเขาอาจจะหาเงินได้เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็ได้นะแต่สำหรับเราที่มีเวลาได้ออกกำลังกายล้างรถด้วยตัวเอง ทางเลือกหยอดเหรียญเป็นอีกหนึ่งทางเลือกออกและที่สำคัญ ย้อนกลับไปดู สังเกตไหมว่าตอนที่ผมเริ่มเช็ดแห้งผมใช้เวลาเช็ดแห้งของรถตู้ทั้งคันคันใหญ่ๆแบบนี้แค่10 นาทีเท่านั้นด้วยผ้าเช็ดรถ นี่เลยมันวาว Extra Dry แห้งไวมากภายใน10 นาทีแค่นั้นเองซึ่งกระบวนการล้างรถเนี่ยขั้นตอนเช็ดแห้งเนี่ยเป็นขั้นตอนที่ยุ่งยากและเสียเวลามากที่สุดแต่ผ้ามันวาว Extra Dry นะมันทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้นเพราะมันผ้ามันขนนุ่มซับน้ำได้ดีแล้วมันก็ ทำให้เราไม่ต้องมาเสียเวลาบิดพอเราไม่บิดเนี่ยผ้ามันก็จะทนไม่ขาดง่ายที่สำคัญเลยมันมีขนที่นุ่มขนยางเนี่ยมันเก็บฝุ่นได้ดีมันจะไม่ทำให้เกิดรอยขนแมวได้ง่ายสนใจกดสั่งได้เลยผมแปะพิกัดไปให้แล้ว